สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ApaChe หนีเที่ยวครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวดำน้ำที่จังหวัดชุมพรกันครับผม ด้วยความกลัวรถติดตอนเช้าวันที่ 13 ซึ่งเป็นวันหยุดนะครับ ก็เลยออกกันตั้งแต่กลางคืนของวันที่ 12 แป๊บเดียวก็ถึงชุมพรแล้วครับ สวัสดี ApaChe หนีเที่ยวครับ วันนี้เราอยู่ที่ชุมพร วันนี้เป็นวันสงกรานต์ครับวันที่ 13 ที่ข้างๆคอนโดเรามีคอนเสิร์ต แล้วมันก็เสียงดังเราก็เลย หนีมาต่างจังหวัดนะครับก็เลือกที่ชุมพรนะครับ เพราะว่าอยากมาลองดำน้ำที่นี่ดูนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่า มาดำน้ำที่ชุมพรมีอะไรน่าสนใจบ้างไป พอเรามาถึงท่าเรือนะครับ ก็จะได้รับการบอกว่าเราจะไปเกาะไหนกันบ้าง แล้วก็ข้อควรปฏิบัติที่เวลาออกไปดำน้ำต้องทำยังไงนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง แล้วก็ของทุกๆคนที่ออกไปด้วยกันนะครับ สำหรับเกาะแรกเนี่ยก็จะเป็นเกาะที่ค่อนข้างตื้นเนาะแล้วก็เหมือนเป็นการลองดูก่อนว่าเราโอเคไหมกับการดำน้ำ คือด้วยความที่ผมอะไม่เคยดำน้ำมาก่อนเลย พอได้มาดำจริงๆแล้วมันตื่นตาตื่นใจไปหมดเลยครับ ทุกอย่างมันสวยไปหมดแล้วดูสิ มีเจ้าปลาตัวเล็กๆคอยว่ายมาเล่นด้วยตลอดเวลาดู Amazing มากเลยนะทุกคนนะ ตอนแรกคิดว่า 2-3 ตัวเมื่อกี้ Amazing แล้วว้าวแล้ว พอดำมาเรื่อยๆ โอ้โห มาเป็นฝูงเลยทุกคนคือมันสวยมาก ถ้าเห็นด้วยตาตัวเองคือแบบ ทุกคนจะรู้สึกแบบเฮ้ยสวยได้ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่แค่ที่แรกนะครับทุกคน สวยมากๆเลยอะ ไม่เคยคิดว่าทะเลชุมพรจะมีปลาแล้วก็ปะการังสวยขนาดนี้ เมื่อกี้เห็นไหมครับ มันจะมีเขาเรียกสมองทะเลอยู่ด้วย ถ้าใครมีโอกาสผมอยากให้ลองมานะ มาดำน้ำเล่นกัน
ตอนดำน้ำอยู่ทุกคน ผมก็ดำไปเพลินไป ลืมภาค ลืมคุยด้วยกับกล้องเลย ระหว่างนี้ทุกคนก็ดูฟุตเทจสวยๆกับปลา2ตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ใช่2ตัวสิ พอกลับมาดูฟุตตัวเองจริงๆแล้วมี3ตัวเห็นไหมครับทุกคนมันจะมีตัวสีดำๆตัวหนึ่งด้วย สักพักหนึ่งก็เหมือนจะมีเจ้าถิ่นออกมาต้อนรับเราฝูงเบ้อเริ่มเลย จังหวะตรงเนี้ยครับทุกคนมีความรู้สึกว่าตัวเองเหมือนแอเรียลเลยอะ <laughs> คือแบบเหมือนตัวเองเป็นเงือกแล้วก็มีปลาบริวารออกมาต้อนรับมาว่ายเราอยู่รอบๆตัว มันดีมากๆเลยทุกคน ทุกคนครับพอดูมาถึงตรงนี้แล้วผมอยากจะขอรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมหน่อยนะครับ กิจกรรมหนึ่งที่คนที่มาดำน้ำน่าจะไม่พลาดกันเลยก็คือถ่ายรูปใต้น้ำแต่ละคนก็จะได้รูปสวยๆกลับไปกับบรรยากาศใต้น้ำกับท้องทะเลไทยสวยๆแน่นอนครับว่าผมเองก็ไม่พลาดเหมือนกันแต่ดูแล้วไม่น่าจะได้รูปเหมือนคนอื่นเขาดูสภาพผมสิครับ ไม่รู้เขาทำยังไงตัวเองถึงจมลงไปได้ขนาดนั้นผมนี่จมไม่ลงจริงๆเลย เอาละครับสำหรับเกาะแรกน่าจะประมาณนี้แหละนะครับเป็นการเซิร์ฟดูก่อนว่าโอเคเราไหวไหมกับการดำน้ำไปเกาะต่อไปดีกว่าครับ ได้เวลาไปเกาะที่2แล้วทุกคนรอบนี้ผมหนีมานั่งหน้าก่อนเลยมารับลมเย็นๆเพราะว่าดำน้ำเมื่อกี้เหนื่อยมากจริงๆครับได้ลมเย็นๆน่าจะดีขึ้น ก็ไม่นานนะครับนั่งเรือมาเกาะมันจะอยู่ใกล้ๆกัน แป๊บเดียวเราก็มาถึงจุดที่2ที่เราจะดำน้ำกันแล้วแต่ที่เนี่ยมันจะไม่ได้ดำแบบฟรี ใครอยากไปไหนก็ไปนะครับอันเนี้ยมันจะเป็นการดำรอบๆเกาะที่เราเห็นอยู่นะครับ ดำวนๆดู ซึ่งใต้เนี้ยก็สวยเหมือนกัน จุดเนี้ยนะครับก็จะเป็นการเกาะเชือกนะครับไป ต่อกันไปเรื่อยๆเพราะว่าจะมีไกด์เนี่ยเขาใส่ฟินแล้วก็ว่ายพาเราไปเป็นแถวเป็นขบวนนะครับ บรรยากาศใต้น้ำก็จะเหมือนภูเขาอะครับแต่ว่าอยู่ใต้น้ำสวยอีกแบบหนึ่งครับ ข้างล่างใต้ภูเขาเนี่ยนะครับภูเขาที่เรามาดำเนี่ย ก็จะมีปลาตัวเล็กๆว่ายกันเป็นฝูงเลยครับดูเหมือนเขาออกมาต้อนรับแต่จริงๆก็คงไม่ใช่หรอกเขาก็คงว่ายของเขาอยู่แล้วอะแล้วเราเข้าไปเห็นเขา ก็สวยเหมือนกัน บางช่วงที่เราดำดูอยู่อะนะครับมันก็จะต้องข้ามโขดหินที่จมอยู่ใต้น้ำเพื่อทำให้เราเห็นหอยเม่นเนี่ยครับใกล้มากๆเลยอย่างที่คุณเห็นตอนนี้ครับ ทุกคนเห็นไอ้ก้อนดำๆข้างล่างนั้นไหมครับ นั่นคือหอยเม่นนะครับ เห็นแล้วรู้สึกว่าถ้ามีอุปกรณ์ดำลงไปก็หยิบขึ้นมาสัก 2-3 ตัวโปะข้าวญี่ปุ่นนี่ เปรี้ยวปากเลย เราใช้เวลาอยู่กับภูเขาก้อนนี้พักใหญ่ๆเลยครับ ก็วนรอบแล้ว ก็ได้เวลาถูกลากขึ้นเรือแล้วครับ เกาะตามเชือกแล้วก็เกาะต่อๆกันไป เดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันดีกว่าครับ และนี่เป็นจุดที่2ครับทุกคน ที่ที่มีดอกไม้ทะเล มีหอยเม่น ปะการังเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญมันยังสมบูรณ์อยู่ เสียดายนิดเดียว ตรงนี้น้ำไม่ใสเหมือนที่แรก ถ้าน้ำใสกว่านี้น่าจะชัดเจนกว่านี้ แต่โดยรวมแล้วก็คือยังสวยอยู่ ก็คงเป็นธรรมดาครับ ที่เวลาเราใช้แรงเยอะๆ ขึ้นมาก็กล้วยหอมน่าจะเป็นตัวช่วยที่ดี นะครับ ที่ทำให้เราหายเหนื่อยแล้วก็หายหิวไปได้นิดหนึ่ง ถึงแล้วครับ เกาะที่3ที่เรา จะไป เกาะเนี้ยจะดำน้ำก็ได้ แต่ว่าจุดประสงค์หลักของการมาเกาะเนี้ย มันก็คือการมาพักทานข้าวเที่ยง เพราะว่าตอนเนี้ยมันเที่ยงพอดีแล้ว พี่เขาก็เลยวนมาที่เกาะนี้ ซึ่งน้ำอ่ะใสมากๆ เดี๋ยวผมให้ดูว่าใสแค่ไหน เนี่ยแหละครับ น้ำใสจนรู้สึกได้ว่าไอ้คำที่บอกว่าน้ำทะเลใต้เนี่ยใสเหมือนกระจกเนี่ย มันไม่เกินความจริงเลย ใสแล้วก็เขียวสวยเห็นข้างล่างชัดเจนเลยครับทุกคน ที่นี่ชื่อว่าเกาะลังกาจิวนะครับ เป็นที่พักที่เอาไว้ทานข้าวสำหรับคนที่มาดำน้ำหมู่เกาะชุมพรครับ เกาะที่3มันเป็นชื่อเกาะว่าเกาะลังกาจิวนะครับ เป็นเกาะที่เราจะแวะทานข้าวเที่ยงกันที่นี่ ก็ปูเสื่อริมหาด ประมาณนี้ แต่ก็เป็นข้าวกล่องนะ แอบคิดเหมือนกันว่าถ้าไม่เอา น่าจะเอา ชุดแคมปิ้งมา ไปกินข้าวกัน พอกินข้าวเสร็จนะครับ ผมก็ปลีกวิเวกเหมือนเดิมครับ ออกมานั่งชมบรรยากาศทะเลใต้น้ำใสๆ ฟ้าสวยๆ กับบรรยากาศดีๆ หลังอาหาร ก็ถือว่าได้พักผ่อนนะครับ นั่งไปนั่งมาเริ่มรู้สึกว่าร้อนนะครับ แล้วก็ เห็นว่าเปลมันว่างอยู่ก็เลย ได้โอกาสครับ เข้ายึดพื้นที่เรียบร้อยครับ นอนเปลหลับสบายลมเย็นๆเลยครับตรงนี้ ไปครับทุกคนพักผ่อนกันเต็มที่แล้ว ก็เข้าสู่เกาะที่ 4 เกาะสุดท้ายของทริปดำน้ำ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรนะครับ แล้วก็ไปทั้งหมด 4 เกาะ
เรือสีขาวอยู่ฝั่งนี้เลย เกาะสุดท้ายแล้วครับ เกาะที่สี่ ที่นี่เขาเคลมว่าดอกไม้ทะเลสวย มีสีขาวกับสีม่วง ตามไปดูกันครับ
มาถึงตรงนี้มีเรื่องอยากจะเตือนทุกคนอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าไปดำน้ำหรือว่าเอากล้องลงน้ำเช็คซีลกันน้ำกันดีๆนะครับ GoPro 8 ของผมสู่ขิตไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันเก่า ทางที่ดีก็คือใส่ housing กันน้ำดีกว่านะครับ Play safe เอาไว้ กล้องเราจะได้ไม่ลาโลกไปเหมือน GoPro 8 ของผม ที่นี่ไกด์เขาเคลมว่าดอกไม้ทะเลเยอะมากครับ ก็จะมีสีขาวกับสีม่วง อย่างที่เราเห็นในคลิปเนี่ยครับ ก็ค่อนข้างสวยแล้วก็ค่อนข้างเด่นมากๆ ที่สำคัญก็คือเกาะสุดท้ายเนี่ย น้ำทะเลค่อนข้างใสนะครับ ก็เลยมองเห็นข้างล่างชัดมากๆครับ ไหนๆเราก็มาถึงเกาะสุดท้ายแล้วครับ ก่อนจากกันก็เลยขออนุญาตว่ายเข้าไปเซลฟี่กับพี่ที่เป็นไกด์กับเราสักหน่อยหนึ่ง เก็บไว้เป็นความทรงจำครับ ที่พักของเราจะชื่อว่า Lovebird Homestay นะครับ เป็นโฮมสเตย์ง่ายๆบ้านๆที่ อยู่อย่างวิถีชาวบ้านริมทะเลจริงๆ เราไปถึงกันค่อนข้างเย็นแล้วนะครับ พี่ปูเจ้าของโฮมสเตย์เนี่ยเขาก็ทำกับข้าวบ้านๆให้นะครับ ก็จะมี ปลาหมึกต้มยำ ปูม้าต้มนะครับ แล้วก็มีกุ้งต้มอีกจานใหญ่ แล้วผมดันไปอยากกิน ไข่เจียวนะครับ พี่ปูก็เลยไข่เจียวเจียวไข่ให้อีกจานหนึ่ง เรียกว่าประทับใจมากๆครับ ทานข้าวเย็นเสร็จก็เข้าไปพักผ่อนนะครับ นอนแล้วก็เดี๋ยวเช้าเราจะตื่นไปดูพระอาทิตย์ขึ้น กลางทะเลกัน พอได้เวลานะครับประมาณตี 5พี่ปูก็ให้น้องเอามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยแหละครับมารับเราเพื่อที่เราจะได้ไปท่าเรือออกไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกลางทะเลก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงครับสนุกดี พวกเรามาถึงท่าเรือกันประมาณเกือบๆจะ6 โมงนะครับแสงก็เริ่มจะมาแล้วแต่พระอาทิตย์เนี่ยยังไม่พ้นแนวเขาเราก็เลยยังมีโอกาสได้ออกเรือไปเจอพระอาทิตย์ขึ้นกลางทะเลกันเป็นเรื่องที่ผมไม่เคยเจอเลยนะในชีวิต แล้วเราก็ได้เห็นภาพที่พระอาทิตย์ขึ้นมาจากขอบฟ้าครับทุกคนในขณะที่พวกเราอะแล่นเรืออยู่กลางทะเล มันเป็นภาพใหม่สำหรับผมแล้วมันก็สวยมากๆจริงๆครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจก็คือพอเราแล่นเรือมาครับเราเจอชาวประมงพื้นบ้านเนาะแล้วเขาก็กำลังแกะอวนอยู่เราก็เลยเข้าไปเทียบเรือครับแล้วก็ขอแบ่งปูขอแบ่ง ของทะเลครับที่เขาได้มาเพื่อเอามาทำกับข้าวมื้อเช้า ผมรู้สึกว่า จุดเนี้ยซีนเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเออมันดีนะกับวิถีชาวบ้านที่เขารู้จักกันแล้วเขาก็ แบ่งปันของที่เขาหามาได้ให้กันกินโดยที่ไม่ได้คิดเงินสักบาทนะทุกคนตรงเนี้ยก็คือช่วยแกะอวนเลยแล้วก็ เอาใส่กระป๋องแล้วก็เอากลับบ้านเอามาทำกับข้าว มันดีอ่ะแล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าเออผมแอบยิ้มอยู่ในใจนะ พอเราขึ้นฝั่งกันมาได้ผมก็มานั่งอยู่ที่ริมท่าน้ำอะนะครับมีชิงช้าให้นั่งเล่นอยู่กับแสงเช้าอ่อนๆลมทะเลเย็นๆสบายๆชิลมากๆเลยครับตรงเนี้ย เราไปดูวิว <laughs> เสียงไก่เต็มเลย เราไปดูวิวตอนเช้าบนทะเลมาแล้วเนาะ เราเดินมาดูรอบๆว่าที่นี่มันมีอะไร ผมว่าเป็นวิถีชุมชนจริงๆเลย มีแพปลาอยู่ตรงนู้นนะ ไปดูกันดีกว่า ตรงนี้เขาขึ้นปลากัน เดินเล่นกันอยู่สักพักหนึ่งอะนะครับก็นึกออกว่า กับข้าวเช้าน่าจะเสร็จแล้วล่ะก็เลยเดินกลับไปกินข้าวดีกว่าซึ่งพานปลาเมื่อกี้กับที่พักเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลกันนะครับทุกคนก็เดินแป๊บเดียวก็ได้กินข้าวเช้าแล้วไปกินข้าวกัน เช้านี้เรามีข้าวต้มกุ้งนะครับแล้วก็ปูม้าต้มปูม้าก็ตัวที่เราไปแกะมาจากอวนเมื่อเช้านั่นแหละครับ บรรยากาศดีกับข้าวดีอาหารอร่อย ชีวิตดีเลยครับวันนี้ฟินสุดๆ ทุกคนดูปูสดไม่สดอะ เศษอวนยังอยู่เลย โอ้โหนอกจากแกะปูแล้วแกะเศษอวนด้วย กินข้าวเสร็จก็ไปดูแฟนพี่ปูเขาทอดแห หน้าบ้านเลยนะทุกคนก็คือมันจะมีร่องน้ำอยู่ก็เป็นร่องน้ำที่มาจากทะเลนั่นแหละมันเป็นอ่าวอ่ะ ก็ มีเอาข้าวต้มมาโรยไว้เป็นเหยื่อล่อแล้วก็ทอดแหขึ้นมา ผมก็นั่งดูไปเพลินไปเลยเรื่อยๆนะครับ นึกออกอีกทีนึงก็ว่า ไม่อยากขับรถให้ถึงกรุงเทพมืดนัก ก็เลย ขอตัวลาพี่ปูกับแฟนเขากลับบ้านก่อนดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็เป็นบรรยากาศที่เราไปดำน้ำได้พักโฮมสเตย์ดีๆ ก็อยากให้ทุกคนลองออกไปเที่ยวกัน วันนี้ก็บรรยากาศทะเลใต้ก็สวยๆนะครับ น้ำใสๆเลยบรรยากาศดีๆ ก็อยากให้ออกไปเที่ยวกัน สุดท้ายแล้วก็อยากฝากทุกคนนะครับ กดรบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ให้ผมหน่อยเป็นกำลังใจให้กันจะได้มีแรงมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับเราเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับทุกคน คลิปนี้บ๊ายบายครับ